ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ RBBattle Challenge ใน map ที่มีชื่อว่า Funky Friday นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญตาที่เกี่ยวกับปีกของ RB Battle เนาะ อันนี้จะเป็นเหรียญตาแบชของ map ที่สองนะครับ คือ Funky Friday และจะเป็นเหรียญตาอันที่สองเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการรับเหรียญตาเนี่ยมันจะรับยังไงนะ อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาใน map Funky Friday นะครับ หลังจากนั้นให้สังเกตนะครับ มันจะมีลูกบาศก์ที่อยู่ด้านหลังผมนะ ที่ว่ามันมีอยู่สามสีคือสีชมพู สีฟ้าแล้วก็สีม่วงหรือสีเออไม่ใช่ดิ สีชมพูสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ ก็นี่นะ ให้ตามตัวลูกบาศก์นี้ไปเลยนะครับ ก็คือให้ขึ้นมาตรงบันไดนี้นะครับโอเคนะครับ เมื่อเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอบันไดสีเขียวนะครับ ให้เราปีนมาหลังจากนั้นให้เราเล่น obby นั่นเองนะครับ โอเคก็เล่นไปเลย อย่าเหยียบสีแดงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหยียบสีแดงเนี่ยเราจะตายนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดสีแดงมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเราสามารถเหยียบได้นะ โอเคนะครับ ผ่านด่านสีเขียวแล้วเราก็ไปด่านสีม่วงหรือสีชมพูต่อ เป็นสีของซาบีน่านะครับ ตะกี้นี้เป็นสีของ ดี เจ Monopoly เนาะโอเคนะครับ ด่านต่อมาเป็นด่านสีฟ้าของ Losso Play นั่นเอง หรือเรียกว่า Losso ก็ได้ ก็ obby เนี้ยค่อนข้างที่จะยากหน่อย เพราะว่าผมตกไปหลายรอบมาก ทางมันเล็ก โอเคนะครับ ด่านต่อมาก็คือด่านของ ดี เจ Monopoly เหมือนเดิมนะครับ บวกกับ Lusso แล้วก็ Sabina นะ ก็คือมันรวมกันเลย obby ไม่ค่อยยากนะครับ แต่ว่ามันจะยากตรงที่เราปีนบันไดแล้วก็ต้องมาระวังไอ้ด่านของ ดี เจ Monopoly นี่แหละเราขึ้นมาแล้วให้เราเล่นเพลงตรงโซนสีชมพูนี่เลยนะครับ โอเคเนาะ ก็ตอนนี้ผมย้ายมาเล่นในโทรศัพท์แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการได้สกอร์ให้ครบ สี่หมื่น นั่นเอง คือเล่นให้ได้ สี่หมื่น สกอร์นั่นเองนะครับ ก็ซึ่งตอนเนี้ยผมอะเล่นอยู่ ตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันมีบั๊ก ผมไม่ได้ สี่หมื่น หรอก แต่ว่าจู่ๆผมก็ได้แบชนะครับ ก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้แน่นะครับ ทุกคนอะต้องเล่นให้ได้ สี่หมื่น สกอร์ได้ดีนะครับ ก็ผมก็จะเล่นตามเพลงเนี่ยไปเรื่อยๆเลย ที่ผมย้ายมาเล่นในโทรศัพท์เพราะว่าผมถนัดในการเล่นโทรศัพท์มากกว่าเล่นในคอมไง โอเคนะครับ ก็เมื่อเราเล่นจบแล้วเราก็จะได้เหรียญตามานะครับ ถ้าเกิดครบ สี่หมื่น สกอร์นั่นเอง มันก็จะมีข้อความสีสีเหลืองๆขึ้นอยู่ด้านบนด้วยเนาะ ก็ซึ่งผมได้เหรียญตามาแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้เหรียญตาจริงหรือเปล่า ก็ตอนนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า อาร์ บี Battle นั่นเองนะครับ ก็คือ map map ที่ผมสอนเอาดาบแหละนะครับ ก็ให้ทุกคนขึ้นไปในห้องแบชให้ได้นะ อย่าลืมปิดตรงปุ่มที่ผมบอกด้วยแหละ ที่ว่ามันไม่ให้เกมเล่นอ่ะ โอเคนะครับ ให้เข้ามาในห้องแบชนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี cutscene แบบนี้ขึ้นนะครับ แสดงว่าเราได้เหรียญตามาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เราได้มาอีกสอง badge แล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่ badge แล้วเนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วย สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ